สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
เปิดหัวข่าวไซโค้งวันนี้ด้วยฟุตบอลไทยลีก สาม คู่สุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มต้นที่ True บี จี Stadium ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ลงเล่นในบ้านพบกับนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี บี ยู เนี่ย rotation หลายตำแหน่งครับ แข้งสำรองอย่างรุ่งรัตน์ภูมิจันทึก แล้วก็กัณตภณ คีรีแรงได้รับโอกาสออกสตาร์ท ส่วนตัวหลักอย่างเอเวอร์ตันวีระเทพป้อมพันธ์ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็มูเซนอากาซานีก็ยังอยู่กันครบนะครับ ฝั่งโคราชทีมเยือนวางเนนาดลาลิชคอยบัญชาเกมรับฮิโรทากะมิตะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมในแดนกลาง ส่วนแดนหน้าส่งชิสนุพงษ์พิมพ์สังล่าตะข่ายครับปรากฏว่าแบงคอกยังคงแข็งแกร่งครับเป็นฝ่ายเอาชนะสวัสดิ์แคทไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง โดยได้ประตูจากมูเซนอัลกาซานีเนนาดลาลิชทำเข้าประตูตัวเองและธีรศิลป์แดงดาครับส่วนทีมเยือนแก้คืนได้ลูกเดียวจากจุดโทษของฮิโรทากะมิตะแม้บอลถ้วยนอกประเทศผลงานของ บี ยู จะไม่สู้ดีแต่ต้องยอมรับว่ามาตรฐานในลีกของพวกเขาเนี่ยยังคงเส้นคงวาครับถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงจริงๆโอกาสที่จะพลาดก็มีน้อยซึ่งวันนี้เป็นอีกครั้งนะครับที่ บี ยู แสดงให้เห็นถึงเรื่องนี้จะเห็นเลยนะครับว่าด้วยโปรแกรมที่เตะทีแถมสองแนวรุกต่างชาติอย่างลูก้าอาดิชแล้วก็ริจาโรซิฟโควิชก็มาป่วยพร้อมกันตัวเลือกก็ยิ่งลดน้อยลงไปนี่คือเหตุผลที่เราได้เห็นกัณตภณ คีรีแรงถูกส่งลงสนามครับเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็พยายามบริหารจัดการขุมกำลังอย่างเต็มที่มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะลงมาแต่ด้วยระบบทีมที่แน่นครับทำให้ทรงบอลของ บี ยู มันก็ยังอยู่เน้นความชัวร์ค่อยๆเล่นค่อยๆบดไปเรื่อยๆนะครับจนสามารถคว้าสามคะแนนในเกมนี้ได้ธีรศิลป์แดงดาในวัยสามสิบเจ็ดปีเนี่ยก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับประสบการณ์แล้วก็วิญญาณเพชฌฆาตของเขายังมีประโยชน์การลงมาของพี่มุ้ยก็คือจุดเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงเลยนะครับกลายเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างให้กับ บี ยู มีส่วนกับประตูที่สองแล้วก็เป็นคนยิงประตูปิดกล่องทำให้ยอดสกอร์รวมในไทยลีกของพี่มุ้ยเนี่ยเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดลูกแล้วครับตามหลังเฮเบอร์ตี้ เฟร์นันเดสดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลแค่สิบเอ็ดประตูเท่านั้นถ้าในฤดูกาลนี้ยังได้รับโอกาสต่อเนื่องเนี่ยก็มีโอกาสทาบสถิติเลยนะครับแถมถ้าฤดูกาลหน้ายังเล่นต่อก็บอกได้เลยว่าโอกาสทำลายสถิติมีสูงมากชัยชนะเกมนี้ทำให้ บี ยู รักษาอันดับรองจ่าฝูงของตารางไว้ได้ต่อไปครับโดยการเก็บไปสิบหกคะแนนจากเจ็ดเกมโดยโปรแกรมต่อไปหลังเบรกทีมชาติพวกเขาต้องออกไปเยือนเมืองทอง ยูไนเต็ดที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมส่วนฝั่งนครราชสีมาเกือบจะมีแต้มติดมืออยู่แล้วครับต้องชมโค้ชระอิสระศรีทโร วางแท็กติกมาดีมากเลยนะครับเน้นแพ็กเกมรับและวางบอลทะลุหลังลายตอนเล่นเกมรุกทำให้ บี ยู ต้องเจอกับความยากลำบากแต่ด้วยความโชคร้ายของเนนาลาลิชที่สกัดบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองแบบไม่ตั้งใจเพราะไม่คิดว่าธีรศิลป์จะจับบอลพลาดได้เปลี่ยนผลการแข่งขันไปเลยครับทำให้โคราชกลับมาสู่เกมไม่ได้และกลายเป็นผู้แพ้ในวันนี้แม้ว่าโคราชจะเป็นทีมที่แพ้ยากขึ้นแต่ชัยชนะนัดเดียวจากโปรแกรมเจ็ดเกมคือสิ่งที่โค้ชหระต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะครับซึ่งการได้ผู้เล่นตัวหลักอย่างเดนิสมูริโลหายเจ็บกลับมาและได้มีเวลาติวเข้มลูกทีมในช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์น่าจะช่วยให้นครราชสีมากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับข้ามมาที่สามอ่าวสเตเดียมครับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี เปิดรังรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี ต่อพิฆาตจัดทัพชุดใหญ่เต็มสูบเลยนะครับการอารินถาวรศักดิ์กับชวัฒน์วีรชาติคุมเกมตรงกลางสนามส่วนแนวรุกส่งอิคลาสสันหรนตาโอเฟเรราและก็มิเชลเป็นสามประสานลาตาข่ายครับฝั่งราชบุรีเจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงานนะครับทำให้ต้องปรับทัพหลายตำแหน่งตัวสำรองอย่างโชติพัฒน์พุ่มแก้วธีรพรย้อเย้ยแล้วก็อิกซานฟานดี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงรูปเกมเนี่ยเป็นทางประจวบที่ดูดีกว่าครับโอกาสเข้าทำมีมากกว่าชัดเจนและในที่สุดพวกเขาก็มาได้ประตูนำจากลูกโหม่งของแบร์นาโดวียากองหลังชาวบราซิลในช่วงห้านาทีสุดท้ายและเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นนะครับจบเกมประจวบเฉือนราชบุรีไปแบบหวุดหวิดหนึ่งต่อศูนย์ประจวบเนี่ยกลับมาสู่ฟอร์มที่ควรจะเป็นแล้วนะครับไม่แพ้ใครสามเกมติดต่อกันและเกมในบ้านก็ยังเชื่อใจได้เสมอสิ่งที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนก็คือเกมรับการได้แบร์นาโดวียาเข้ามาเสริมเนี่ยถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ตอบโจทย์มากนะครับกองหลังชาวบราซิลมีคุณสมบัติครบทุกอย่างเลยดุดันเร็วนิ่งแข็งแกร่งแล้วก็อ่านเกมดีครับที่สำคัญเนี่ยเขาปรับตัวเข้ากับระบบของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐได้อย่างรวดเร็วกลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมไปแล้วครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรของวีย่าเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่ตอนเล่นเกมรับแต่ตอนประจวบได้ลูก set play ต่างๆเนี่ยเขายังเป็นอาวุธเล่นลูกกลางอากาศอย่างที่ทำให้ทุกคนเห็นในวันนี้แล้วนะครับเรียกว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ครบเครื่องและคู่ควรกับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้อีกคนที่โดดเด่นในเกมนี้ก็คือมิเชลครับแนวรุกชาวแซมบ้าที่เป็นตัวสร้างความปั่นป่วนในแดนหน้าแม้จะยิงประตูไม่ได้เนี่ยแต่บทบาทมีสูงนะครับเก็บบอลได้เล่นบอลฉลาดสไตล์การเล่นเป็นประโยชน์ต่อทีมนะครับสามคะแนนในวันนี้ก็น่าจะช่วยเรียกความมั่นใจให้กับนักเตะประจวบได้เยอะนะครับหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างกระท่อนกระแท่นตอนนี้ก็กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งส่วนสถานการณ์ในตารางเนี่ยก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับเก้าแล้วสะสมเพิ่มเป็นเก้าคะแนนจากเจ็ดเกมข้ามมาที่ฝั่งราชบุรีครับสภาพทีมต้องบอกว่ายวบเลยครับเสียผู้เล่นชุดใหญ่ไปเก้าคนพร้อมกันเจเรมี่คอรินัสทศวรรษลิมวรรณเสถียรเนเกบ้าเดนิลสันและก็จักรพันธ์แก้วพรมจากเกม อี ซี แอล ทู กับกัมบะโอซาก้าในช่วงกลางสัปดาห์นะครับแล้วไหนจะพวกที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ทั้งธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรซิดเคลเฟรราและก็ศิวกรจักขุประสาทครับส่วนสภาพร่างกายของผู้เล่นตัวหลักคนอื่นๆก็ดูจะกรอบล้านะครับจากการต้องกรำศึกหนักทั้งในและก็นอกประเทศเกมนี้มันเห็นชัดเลยนะครับว่าพวกเขาดูเล่นแบบไม่มี energy เท่าไหร่พละกำลังเป็นรองครับเกม transition ที่เป็นทีเด็ดน็อกคู่แข่งเกมนี้ก็แทบจะไม่เห็นเลยก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าแนวรุกต่างชาติของราชบุรีเนี่ยอายุเลยหลักสามทั้งนั้นครับเอ็นจีว่าก็สามสิบสามตาหน้าก็ปาเข้าไปส สามสิบห้า จะมาให้วิ่ง speed ทุกเกมเนี่ยคงเป็นไปได้ยากครับยิ่งโปรแกรมชุกแบบนี้ยิ่งต้องพยายามเล่นประคองเพื่อถนอมร่างกายให้ยืนครบ เก้าสิบ นาทีเข้าไว้นะครับส่วนอิกซานฟาดี้ตอนนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับเขาไม่ใช่อิกซานคนเดิมเหมือนตอนอยู่ บี จี แล้วครับฟอร์มอยู่ในช่วงขาลงขาดความมั่นใจไปเยอะเลยและยิ่งพอมีเกมลงน้อยเนี่ยจังหวะจากคนที่เคยทำได้มันก็เริ่มหายไปแล้วครับต้องใช้เวลาเคาะสนิมนั่นคือเหตุผลที่ราชบุรีจบเกมด้วยการไม่มีคะแนนติดมือแต่ในโชคร้ายก็ยังมีโชคดีอยู่นะครับเพราะมันถึงช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์พอดีนักเตะราชบุรีที่เจ็บที่ล้าเนี่ยก็จะได้ใช้เวลานี้แหละครับฟื้นฟูร่างกายชาร์จแบตชาร์จพลังกลับมาให้เต็มที่เพื่อกลับมาลุยกันต่อในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับส่วนอันดับในตารางเนี่ยราชบุรีก็ยังรั้งอันดับสามมีสิบสามคะแนนจากเจ็ดเกมนะครับต่อกันที่เกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดช้างอารีนาดวลกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่เกมนี้เนี่ยดันผู้ช่วยอย่างวลาดิเมียร์ วูโจวิชขึ้นมาขัดตาทัพหลังจากโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ลาออกนะครับปราสาทสายฟ้าส่งธีราทรบุญมาทันคุมจังหวะเกมตรงกลางร่วมกับปีเตอร์ซูนส่วนเกมรุกฝากความหวังไว้ที่โรเบิร์ตซูลสุภชัยใจเด็ดและก็กิเยเม่บิโซลี่ดาวซันโบประจำทีมครับฝั่ง บี จี เน้นเกมรับเป็นพิเศษไม่มีกองหน้าอาชีพอยู่ใน line up สิบเอ็ดตัวจริงครับโดยวางชนาธิปสงกระสินเป็นกองหน้า false nine ขนาบข้างด้วยเอกนิษฐ์ปัญญากับกาคุโตะโนซึดะส่วนเจริญศักดิ์วงกรลงถอยมายืนแบ็คขวาครับเกมในครึ่งแรกต้องบอกว่าสนุกมากๆครับ บี จี มาดีจริงๆสู้ได้แบบไม่เป็นรองเลยครับตาต่อตาฟันต่อฟันก่อนจบ สี่สิบห้า นาทีแรกด้วยผลเสมอ สองต่อสอง เลยครับบุรีรัมย์ได้ประตูจากกิเยเม่บิโซลี่คนเดียวสองประตูส่วน บี จี ได้จากเซดินเอ็นดีอาเย่กับสัญชัยนนทศิลาครับยิงสุดสวยเลยครึ่งหลังเกมของบุรีรัมย์ดีขึ้นและพยายามจะบุกกดดันนะครับแต่ก็เจาะแนวรับของ บี จี เข้าไปไม่ได้จบเกมบุรีรัมย์เปิดบ้านเสมอ บี จี สองต่อสอง นะครับแต่ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไปมีสิบเก้าคะแนนจากเจ็ดเกมนำ บี ยู อยู่สามแต้มบุรีรัมย์เนี่ยไม่น่าจะ happy กับหนึ่งคะแนนที่ได้นะครับเพราะทุกเกมในไทยลีกพวกเขาคาดหวังชัยชนะการกรำศึกหนักทุกสามวันเริ่มส่งผลแล้วนะครับแม้ว่าขนาด squad ของทีมจะใหญ่ขึ้นแต่พอถึงเกมสำคัญแบบนี้ออสมาลอสก็ต้องจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามไว้ก่อนในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยบุรีรัมย์เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแผงกองกลางเนี่ยไม่ได้เล่นด้วย intensity เดิมนะครับจนถูก บี จี ที่มาด้วยความกระหายเนี่ยเจาะเข้าไปสร้างความอันตรายหลายหนซึ่งเกือบทำสกอร์หนีห่างเป็นสามต่อหนึ่งด้วยซ้ำแต่ วี เอ อาร์ ไปจับล้ำหน้าซะก่อนนะครับจังหวะนี้ก็เป็นลูกล้ำหน้าชัดเจนครับเพราะฉัตรมงคลทองคีรีวิ่งกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าแล้วก็รับบอลก่อนจะส่งต่อไปให้เจริญศักดิ์วงกรหลุดเข้าไปตบเข้ากลางให้กาคุโตะโนซึดะยิงมันก็เป็นการตัดสินที่ถูกต้องแล้วล่ะครับเกมในครึ่งหลังของบุรีรัมย์ดูดีขึ้นครับจังหวะการเล่นเร็วขึ้นมีโอกาสยิงเยอะมากแต่น่าเสียดายครับที่สรานนท์อนุอินทร์ป้องกันไว้ได้หมดทำให้เจ้าบ้านต้องหยุดสถิติชนะรวดในลีกไว้เพียงเท่านี้ครับสิ่งดีๆของบุรีรัมย์ในเกมนี้คือการลงมาของปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เพราะเกมฝั่งขวาดูวูบวาบขึ้นชัดเจนและเกือบจะมีชื่อเป็นคนยิงประตูนะครับถ้าเกิดว่าลูกยิงด้วยซ้ายของเขาเนี่ยไม่ไปชนคานซะก่อนซึ่งถ้าดูจากผลงานของปฐมพลในเกมนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะก้าวขึ้นมามีบทบาทมากขึ้นหลังจากนี้ด้วยแหละครับหลังจบเกมออสมาลอสก็เปิดใจนะครับเขารู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้สามคะแนนก็ยอมรับว่าครึ่งแรกเนี่ยนักเตะไม่ได้เล่นตามแผนที่วางเอาไว้แต่ครึ่งหลังลูกทีมเล่นดีกว่าชัดเจนน่าเสียดายที่จังหวะสุดท้ายไม่เฉียบคมมากพอ ตัดมาที่ฝั่ง บี จี ก็ต้องปรบมือให้ทุกคนเลยนะครับว่าเล่นกันได้ดีจริงๆเมื่อดูจากสถานการณ์ของทีมในช่วงกลางสัปดาห์ที่บุกไปแพ้แทมเปเนสโรเวอร์แถมโค้ชบอยก็มาลาออกอีกไม่มีใครคาดคิดแหละครับว่าพวกเขาจะสู้กับบุรีรัมย์ได้ดีขนาดนี้จะว่าไปมันก็แปลกเหมือนกันนะครับต่อให้ฟอร์มตกแค่ไหนพอมาเจอบุรีรัมย์ บี จี ก็เหมือนมีพลังแฝงผู้เล่นทุกคนพากัน top form ครับช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ช่วยกันบี้ทำให้บุรีรัมย์ต้องพบกับความยากลำบากทุกครั้งการมีชนาธิปกับไม่มีเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับพอมีชนาธิปเกมตรงกลางของ บี จี ดู smooth ขึ้นและมีมิติมากขึ้นครับวิสัยทัศน์และการวางบอลของพี่เจสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของบุรีรัมย์ยิ่งเพื่อนร่วมทีมเห็นพี่เจวิ่งทุกคนยิ่งช่วยกันวิ่งครับเรียกว่าเป็นผู้นำของ บี จี อย่างแท้จริงในเวลานี้หลังจบเกมครับชนาธิปก็ชื่นชมเพื่อนร่วมทีมที่มุ่งมั่นทุ่มเทใส่เต็มร้อยนะครับพร้อมบอกว่า character ของ บี จี ก็เปลี่ยนไปแล้วครับทุกคนวิ่งสู้ฟัดทุกจังหวะเมื่อทีมเราเหนื่อยทีมอื่นก็ต้องเหนื่อยด้วยซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องจับตาตำแหน่งเฮดโค้ชของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแหละครับว่าใครจะเป็นผู้ถูกเลือกแต่อย่างที่คิดไซโคได้รายงานไปแล้วแหละครับว่าแคนดิเดตที่มีลุ้นนั่งเก้าอี้มีอยู่สองคนก็คือโค้ชเก่าอย่างแอนโทนีฮัสซันกับมาซาทาดะ อิชิอิซึ่งตัวเลือกหลังขึ้นอยู่กับผลงานการแข่งขันของทีมชาติไทยกับไต้หวันในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนี่แหละครับปิดท้ายด้วยเรื่องราวของทีมชาติไทยครับซึ่งนักเตะมีกำหนดมารายงานตัวที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในวันจันทร์ที่หกตุลาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยปรเมศ อาจวิไลดาวยิงจากจูบิโลอิวาตะมีปัญหาบาดเจ็บและได้ถอนตัวไปแล้วคนหนึ่งโดยมาซาทาดะ อิชิอิตัดสินใจเรียกโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานเข้ามาแทนครับล่าสุดศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็กลายเป็นผู้เล่นคนที่สองที่ขอถอนตัวจากทีมครับเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเห็นได้จากการไม่มีชื่ออยู่ในทีมบุรีรัมย์ชุดเสมอ บี จี ครับซึ่งอิชิอิก็ได้เรียกวันชัยจารุนงครานเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วนอกจากนี้อิชิอิยังต้องกุมขมับนั่งลุ้นอาการบาดเจ็บของสามแข้ง key man อย่างนิโคลัสมิเคลสันที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับ เอส วี เอเวอร์สแบกและทำแอสซิสต์ได้ด้วยครับแต่มาโชคร้ายมีปัญหาบาดเจ็บ hamstring จนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงท้ายอีกคนก็คือสุภชัยใจเด็ดดาวยิงของบุรีรัมย์ก็มีอาการเจ็บต้นขาจนต้องโดนเปลี่ยนออกเหมือนกันซึ่งหลังจบเกมเขาก็ต้องประคบน้ำแข็งไว้ตรงต้นขาตลอดคนสุดท้ายก็คือจรศักดิ์วงกรก็มีปัญหาบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ช้างอารีนาเหมือนกันครับโดยทั้งสามคนต้องรอตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าจะมารายงานตัวกับทีมชาติไทยไหวไหมถ้าว่ากันตามภาพที่เห็นเนี่ยอาการบาดเจ็บของมิเคลสันกับสุภชัยค่อนข้างน่าเป็นห่วงและมีโอกาสพลาดช่วยทีมชาติไทยสูงมากครับเพราะเป็นที่รู้กันอยู่ว่าแฮมสตริงกับต้นขาเป็นกล้ามเนื้อที่ต้องใช้เวลารักษาถ้ามีปัญหาบาดเจ็บขึ้นมาสิ่งเดียวที่ต้องภาวนาคืออย่าให้อาการบาดเจ็บของทั้งคู่อยู่ในระดับที่รุนแรงครับและถ้าหากมิเคลสันกับสุภชัยไม่ไหวจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะทั้งคู่คือแกนหลักของมาซาทาดะ อิชิอิและจะส่งผลต่อการเตรียมทีมสำหรับเกมดวลไต้หวันแน่ๆแหละครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซด์โค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซด์โค้งด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ เรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้ง วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ